สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้มากินข้าวกับน้อง
ถึง
เถิกจ้า นี่น้องเถิก
แล้วก็หันกล้องกลับ
น้องเถิก น้องเถิกจะกินได้หรือเปล่าเนาะ
ช้อนหายไปไหนคะ
ช้อนหาย
อยู่นี่ค่ะ
ผักกับน้ำพริกพี่น้องเอ๋ย มีไข่อยู่2หน่วยจ้า
นะ นี่
ไข่2หน่วย
เลยผักเยอะมาก
ผักเยอะมาก น้ำพริกยายจอยชอบกินแบบนี้จ้า
ใช่ยายจอยไม่รู้ว่าจะท้องเสียวันไหนนะจ๊ะ
ยายจอยไม่ท้องเสียหรอกยายจอยชอบกินผัก
โอ้แต่แล้ว
ยายจอยไม่กินหมูเห็ดเป็ดไก่นี่ผักอะไรพี่น้อง พี่น้องรู้จักกันไหมเนี่ย ผักอะไร
โอ้ผักหนูก็ไม่รู้
ยอดอะไรเนี่ย ไม่รู้จัก แต่ว่าป้าอ้วนเอามาให้กินจ้า
น่าจะอร่อยมั้งไม่รู้อ่ะ
อร่อยอร่อยแซ่บ
ยังไม่ได้กินเลยบอกว่าอร่อย
ก็ ถั่วพลูอ่อน
ไอ้กระเด็นใส่หน้าจอ
น้ำพริก
ตกอันนึงเนี่ยป้าจอย ตกอันนึง ยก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 
ดอกมัน ผักอะไรก็ไม่รู้
นี่ผักนี่ ผักอะไรไม่รู้ ไม่รู้จักผักพันนี้
ชอบกิน
ไม่รู้จักพัน
เป็นครั้งแรกที่ยายจอยได้กินผักแบบนี้ ผักนี้นะจ๊ะ
ใช่ ใช่
มีดอกด้วย
ใช่ ดอกเยอะ หนูอ้วนเอาไว้ให้
ป้าอ้วนเอามาให้เก็บมาให้
เก็บมาจากไหนไม่รู้
ก็เลย เก็บมาจากบ้าน ลองกินลองกิน
เป็นไง อร่อยแซ่บๆมัน
ลองกินผักก่อน
คุณนายจอยย้อมสีผมใหม่
คุณนายจอยอยากสวย
ตั้งแต่ คุณนายจอยตั้งแต่สีม่วงๆอันนี้เป็นสีแดงเถือกเลย แล้วก็น้องเหมียวก็อยู่นู่น น้องเหมียวไม่อยากออกกล้องน้องเหมียวอาย
น้องเธอกินอะไรอ่ะ
กินค่ะ
ไข่ก็ไม่สุกพี่น้องเอ๋ย กินไหม
ไข่ พี่น้องเอ๋ยไม่ไข่ไม่สุกอ่ะ กินไข่กันโอ้ร้อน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 
ผักติดฟันเลย
ใช่อร่อยมาก
อร่อยไหม
แม่ทำส้มตำ
พี่น้อง ไม่ได้ตำต้มเลยผักนี้ ขายของพี่น้องเอ๋ย
ขายลูกชิ้นลูกค้าไม่ค่อยเข้าร้าน ขายลูกชิ้นไม่ค่อยเข้าร้านด่าลูกค้าไปวันๆ
น้องเผือกแซวอีกแล้ว
ด่าลูกค้าไปวันๆ
อร่อยมากผักเนี้ย
ลองกิน
ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
ได้ อ่ะ ครั้งแรก
ที่กินเนาะ
ก็ เหมียว
ดอกก็กินไม่รู้กินได้ไหมนะดอกมัน
กินได้มั้งไม่รู้เอ้ยกินไข่แดงไป
มาเป้าให้
โอ้
มันติดน้ำพริก
อะ
เอาน้องเหมียวเอาไหมเนี่ยไข่ เหมียวเหมียวเหมียวแบ่งกันแบ่งกันเหมียว อันนี้เอา ทั้งแมวทั้งคนทั้งหมาพี่น้องเอ๋ย
ไหนหมา
หมายังไม่ขึ้นมา
หมามันขึ้นไม่ได้ เพราะว่ามันมีเหตุ มันนอนอยู่ข้างล่างนั่นแหละ
กินด้วยกันหมด
ไอ้กาไปนอนบ้าน พี่ปอยอะ
เหรอ
อร่อย แซ่บๆอ่ะ เดี๋ยวจะอ้วกแล้วมั้ง อร่อยมาก
ไหน กินอยู่
ไม่กินแล้วมัน นะ ไข่อร่อย
ผักเนี่ยครั้งแรกในชีวิต
ใช่ครั้งแรกในชีวิต
เดี๋ยวป้าเอาให้เดี๋ยวป้าเอาให้
อร่อย
ผักอะไรก็ไม่รู้จักเลย
หนูบอกพริกอร่อยกว่า อีเหมียวไม่ยอมกินเจ้า
แซ่บ
ดูอีเหมียวไม่ยอมกินผักไอ้ ไม่ยอมกินไข่ เหมียว ไอเหมียวเล่นไข่แล้ว
เหรอ
นั่นน่ะหันไปดู
เหมียวไม่ยอมกินเหรอ เหมียวไปเล่น อร่อยอร่อยผักอะไรก็ไม่รู้เด้อ
เดี๋ยวจะไปถามเดี๋ยวค่อยๆไปถาม
แบบเนี้ย ป้าอ้วนเก็บมาให้ก็
กินค่ะ
กิน
ถ้าไม่กินก็ อีเหมียว
อีเหมียวอ้วก
ไม่อ้วกมันไอ สภาพอย่างนี้ว่าไออะไรติดเล็บอ่ะ
ครับ ทั้งคนทั้งแมวทั้ง
เผ็ดง่ายเหมียว ถามคุณนายจอยรู้ว่าใส่พริกกี่เม็ด
อร่อย
อร่อยมากี่คำแล้วคุณนายจอย ก่อนที่
อร่อยทุกคำ อร่อยทุกคำ
แต่ก่อนที่จะถ่ายอ่ะน่ะ ส่องกระจกก่อนจะถ่ายอ่ะ
ต้องสวยก่อนเลย
ไม่สวยอ่ะเขาไม่
อร่อย
ผักนั้น อร่อยใช่แต่อร่อยพ่อหนูเคยกินอยู่เอาข้าวไปเม็ดนึง ขโมยข้าวไปเม็ดนึงค่ะ น้องเหมียวกินแล้วคาย
งั้น
ค่อยเอาไปทิ้งทีหลังไม่ก็ให้
หมดแล้ว
ไม่ก็ให้ไอ้ก้า
ไข่ขาวหมดแล้ว
หนูก็กินไข่แดงได้ แซ่บ ส้มตำแซ่บกว่า คุณนายจอยมาถ่ายที่บ้านหลังใหม่ คุณนายจอยมาถ่ายบ้านหลังใหม่ แซ่บ Very good.
อร่อย
Very good.
บอกว่าอร่อยมาก
อร่อยมากเลย ขโมยทีนะ